สมมุติว่าวันหนึ่งมีเอเลี่ยนมาเยือนโลกจริงๆ
ครับ
นะฮะมนุษย์โลกจะสื่อสารกับเอเลี่ยนได้ยังไงใช้ภาษามนุษย์คงคุยกันไม่รู้เรื่องนะครับมีนักวิทยาศาสตร์เขาทำการศึกษาแล้วออกมาบอกว่าถ้าจะคุยกับเอเลี่ยนต้องใช้ภาษาผึ้งพี่หลามมี3ช่องเรื่องไอทีก็ล้ำหน้าโชว์เรื่องรถก็ช่องขับรถดีๆและเรื่องอวกาศก็คือเรื่องเล่าอวกาศติดตามกันทั้ง3ช่องนะครับผึ้งเนี่ยนะ
บีนี่แหละครับบีเนี่ยผึ้งนี่แหละครับ
บี เนี่ยนะฮะโอ้โห
<laughs> ครับผม
อยู่ดีๆภาษาผึ้งมันดีกว่าภาษามนุษย์ยังไงอะ
คือมันเป็นอย่างนี้ครับคือจริงๆมันไม่ใช่ภาษาผึ้งซะทีเดียวครับ
<laughs> ครับ
คือเขาบอกว่าการจะส่งข้อความออกไปนอกระบบสุริยะของเราเนี่ยมันอาจจะต้องใช้เวลาแบบเป็น10
ฮะ
ปีเลยกว่าจะแค่ไปแค่กลับอย่างเงี้ย ทีนี้นักวิทยาศาสตร์เขาก็มีทฤษฎีหนึ่งที่เชื่อกันมานานครับว่า
ครับ
ผึ้งเนี่ยน่าจะฉลาดเหมือนเราครับเพราะว่าผึ้งเนี่ยมันมีเขาเรียกว่า สมองคนละแบบกับเราแต่มันสามารถวิวัฒนาการได้คล้ายๆกับเรา
คือถ้านับเป็นวงจรของสิ่งมีชีวิต ผึ้งกับมนุษย์เนี่ยวิวัฒนาการมายาวนานพอๆกัน
ใช่
คือประมาณแบบหลายๆแสนปีพอๆกัน
อืมครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แต่ ภาษาผึ้ง อันเนี้ยมันต้องย้อนกลับไปนิดนึงว่าทำไมต้องเป็นภาษาผึ้งนะฮะ
ครับผม
มันมีเรื่องที่เขาคุยกันมาตั้งแต่สมัยก่อนนู้นเลย
ครับ
นะฮะเขาบอกว่า ภาษาที่เป็นสากลมากที่สุด
อืม
คำว่าสากลในที่นี้คือ ไม่ว่าคุณจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่มาจากไหนก็ตาม ด้วยเหตุและผลของภาษานั้นนะมันทำให้คุณสามารถเข้าใจได้
อืม
ซึ่งมันเป็นหลักสากลมากๆนะฮะเขาบอกว่าภาษาสากลนะฮะถูกกำหนดเอาไว้ตั้งแต่สมัยกาลิเลโอกาลิเลอี
ครับ อืม
ศตวรรษที่
ครับ
17เขาบอกเอาไว้แล้วว่าจักรวาลเนี่ยนะฮะถ้าจะคุยกับคนอื่นในจักรวาลที่เราไม่รู้จักเขาเนี่ยเราต้องคุยด้วยภาษาคณิตศาสตร์
อืมใช่ครับ
หนึ่งในความรู้ของมนุษย์ก็คือ อย่างในแผ่นทองคำที่ไปกับ
ครับ
Voyager
อ่า
ในนั้นก็มีสูตรคำนวณคณิตศาสตร์ ที่จะบอกว่าโลกอยู่ตรงนี้
อ๋อ
เราเป็นดาวขนาดนี้มีอะไรบ้างอะไรเงี้ย
อ่า
คือใส่เป็นสมการคณิตศาสตร์ไป
ครับ
เพราะว่าอะไร มนุษย์ต่างดาวเนี่ยถ้ามีวัฒนธรรมเขาน่าจะเข้าใจคณิตศาสตร์แล้วมันก็จะเป็นภาษาสากลที่จะคุยกันได้
อืม
เพราะฉะนั้นเอเลี่ยนลงมาเนี่ยเราก็เลยบอกมันว่า2 บวก 2เท่ากับ4
ครับ
4 บวก 4เท่ากับ8มันจะพยักหน้านั่นเอง
เออ คุยกันรู้เรื่องแล้ว
ไม่มันก็คงไม่รู้เรื่องมันถามว่า 7-Eleven ไปทางไหน
<laughs> เอา ไปเซเว่นซะแล้ว
<laughs> อ่ะต่อข้อมูลคุณต่อ
ครับผมก็คือการทดลองนะครับมันเป็นงานวิจัยฉบับใหม่ที่ตีพิมพ์ในวารสารลีโอนาร์โดนะครับที่ช่วยสนับสนุนแนวคิดนี้นะครับว่าคณิตศาสตร์เนี่ยเป็นภาษาสากล
โอ้โห
ที่วันหนึ่งอาจจะได้ใช้สื่อสารกันระหว่างดวงดาวเลยครับ
นี่นะฮะ
นะครับผมโดยการทดลองเนี่ยมีมาตั้งแต่ปี 2016 นะครับถึง
ครับ
2024 ผลตลอด 8 ปีนะครับ ก็คือผึ้งเนี่ยสามารถเรียนรู้คณิตศาสตร์ได้ครับ
ฮะ
ใช่
ผึ้งเนี่ยนะ
ผึ้งนี่แหละครับ สามารถเรียนรู้คณิตศาสตร์ได้ ไม่ว่าจะเป็นบวกหรือลบเลข การแยกเลขคู่เลขคี่นะครับหรือการเรียงลำดับจำนวน
ครับ
แล้วก็ยังเข้าใจ concept ยากๆ อย่างเช่นเลขศูนย์ได้ด้วย
โอ้
อืม
แสดงว่าที่บอกว่าใช้ภาษาผึ้ง
ครับ
ในการคุย
อ่า
นะฮะกับมนุษย์ต่างดาวเพราะว่ามันมีหลักการคณิตศาสตร์อยู่ในภาษาของผึ้ง
ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วเวลาผึ้ง มันสื่อสารยังไงฮะ e 8 e 9อะไรเงี้ย มันทำยังไงฮะ
คือนักวิทยาศาสตร์เขาก็จะมีการทดลองครับว่า
ครับ
เขาเปรียบเขาทำการทดลองประมาณนี้ครับว่าเขา มีทางเป็นเขาวงกตรูปตัววายใช่ไหมฮะเขาก็จะมีรูปทรงตั้งไว้ข้างหน้า
อืมเออ ครับ
แล้วเขาก็จะสมมุติว่าตัวเลขรูปทรงเนี้ยถ้าเป็นสีฟ้าเนี่ยเขาจะให้สมการเนี่ยเป็นบวกหนึ่ง
อืม
ผึ้งก็ต้องเลือกครับระหว่างเข้าไปแล้วเป็นทางแยกตัว Y เนี่ยว่า
อืม
เอ้ย
จะไปทางไหน
จะไปทางไหน
อืม
ถ้าไปทางที่มากกว่าเลขจำนวนของข้างหน้าเนี่ย
ครับ
ก็แสดงว่าบวกหนึ่งก็คือถูกถูกไหมครับ
ครับ ฮะ
แต่ถ้าเกิดไปอีกเส้นทางหนึ่งที่มีจำนวนน้อยกว่าทางรูปครับรูปทางข้างหน้า
ครับ อืม
ก็จะเป็นลบหนึ่ง
โอ
เขาให้เลือกอย่างนี้แล้วข้างในก็จะมีรางวัลให้
้ อ๋อ
ทางหนึ่งเป็นน้ำผึ้งครับ
เฮ้ย
ทางหนึ่งเป็นสารที่เรียกว่า สารควินิน
ซึ่งผึ้งไม่ชอบ
ใช่ครับมันเป็นรสขม
อ๋อ
มันก็เลยทำให้ผึ้งได้เกิดวิวัฒนาการการเรียนรู้จำนวนตัวเลขใช่ครับ
เรียนรู้เลย ว่าเฮ้ยจะทำอะไรก็ช่างต้องบวกหนึ่ง
อ่า
จะได้รางวัล
ใช่
อืม
อันนี้แค่การทดลองแรกนะครับ
ครับ
การทดลองอีกตัวหนึ่งก็คือการทดลองเลขศูนย์เนี่ยเขาก็ใช้คล้ายๆกันครับคือตัวเลขเนี่ยเขาก็จะมีให้สองทางเช่นเดียวกันครับอย่างเช่น
ครับ ครับ
ทางหนึ่งมีรูปสี่เหลี่ยม5อันกับทางหนึ่งมีเลขสอง
ครับ
อะไรอย่างนี้ผึ้งก็จะต้องไปทางที่จำนวนน้อยกว่า
ฮะ
ทีนี้เนี่ยพอเราทดลองได้ระยะหนึ่ง ผึ้งเริ่มเลือกจำนวนตัวเลขที่น้อยลงเรื่อยๆ
ครับ
เพื่อไปหาอาหารน้ำผึ้งของเขา
อืม
แต่เขาสับขาหลอกครับ
ฮะ
เขาลองเปลี่ยนใหม่จาก5กับ2ใช่ไหมครับเขาเปลี่ยนเป็น1กับ0
เฮ้ย
คือ1เขาใส่ สี่เหลี่ยมไว้หนึ่งอัน
อ่า
อีกอันหนึ่งเขาไม่ใส่อะไรไว้เลย
อ๋อแสดงว่าเขาเข้าใจเลขศูนย์แล้ว
เขาลองเปลี่ยน ใช่ผึ้งก็ไปทางเลขศูนย์หมดเลย
นั่นไง เออ
นี่ไง
นี่
เป็นไงครับ
นะฮะซึ่ง
สุดยอด
บางคนอาจจะถึงตรงนี้อาจจะไม่เข้าใจแล้วภาษาผึ้ง
อืม
เราจะไปพูดภาษาผึ้งได้ไงเพราะว่าผึ้งมันก็พูดไม่ได้เหมือนมนุษย์
อ่า
แล้วมนุษย์ต้องทำไงถึงจะพูดภาษาผึ้ง รู้ไหมครับว่าผึ้งเขาสื่อสารไงเวลาผึ้งกับผึ้งมาเจอกันทำไงรู้ไหมฮะ
ทำไงครับ
มันส่ายตูดครับ
<laughs>
การส่ายตูดเนี่ยคือโค้ดของภาษา
อ่า อืม อ๋อ
มันอาจจะมีท่าส่ายไงซ้าย3ขวา4อะไรอย่างเงี้ยปั๊บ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 แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ซึ่งเขาสามารถเข้าใจกันได้
อ่า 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 ครับ อืม
แปลว่าอะไรแปลว่ามีมนุษย์เอเลี่ยนลงมา
ครับ
นะฮะคนเนี่ยเดินไปหาเอเลี่ยนต้องส่ายตูด
<laughs> ครับใส่สุด
ส่ายตูดให้เอเลี่ยน
<laughs> ครับผม
แล้วเอเลี่ยนมันเอาแสงเลเซอร์ยิงตูดเราวะ
พี่เรียบร้อย ตูดไหม
นะฮะแต่มันน่าคิดนะตอนแรกผมอ่านบทความนี้
ครับผม ครับ
แล้วผมก็สงสัยว่า เอาจริงดิตลกเปล่านะวิทยาศาสตร์นี่คุณเขียนเรื่องโจ๊กกันใช่ไหม เอาจริงๆเนี่ยเล่าไปเล่ามาเนี่ยถึงแม้เราจะทำตลกนะแต่เอาจริงๆในนั้นเนี่ยเป็นหลักวิชาการหมดเลยนะ
ครับ ครับใช่ครับ
นะฮะโอ้โหใครเข้าใจเนี่ยรู้เลยว่า
อืม
ผึ้งเนี่ยสื่อสารด้วยวิธีการสากลแล้วผึ้งอ่ะคิดเป็นคณิตศาสตร์
อืม
มีบวกมีลบมีศูนย์มีการวางแผนเส้นทาง
ใช่ครับ
ผึ้งเนี่ยเห็นตัวมันเล็กๆสมองมันเล็กๆแบบนี้แต่มันฉลาด ได้เกือบเท่าคนเลย
ครับ
ถ้าผึ้งหัวโตเท่าเราเนี่ยมันเก่งกว่าเราอีก
ครับผม
นะฮะเพราะฉะนั้น อย่าลืมนะฮะใครก็ตามนะฮะหรือคนที่เคยเม้นข้างล่างว่าเคยเห็นเอเลี่ยนมาแล้ว
อืม
ใช่ไหมฮะอย่าไปโบกมือให้เขานะส่ายตูดแทน เรื่องเล่าอวกาศ